CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆผมเคยทำคอนเทนต์ไอ้ลุงหนวดที่ไปหรือยังนะครับสำหรับสายค้อนนะฮะวันนี้เรามาลองกันดีกว่า เพราะว่าผมว่าชอบ Rourke ตอนมันแรงด้วยนะครับ แล้วตอนที่มันหมด skill หนึ่งแล้วอ่ะมันก็ต้องยิงธรรมดานิดหน่อยนะครับ ประมาณสอง ปักหรือถ้าตัวมาประมาณแบบปักเดียวก็น่าจะร่วงแล้วนะครับ อืม ตรงกลางผมถึงใส่ใส่สปิริตมานะ ไม่ได้ใส่ assassin assassinate นะครับอืมเพราะมันจะยิงช้า แล้วก็ห้อยคลีไว้สักสองเม็ดอันนี้ rune ที่ Rourke ผมชอบที่สุดสำหรับตัวผมเองนะครับ อืม เพื่อนๆก็อาจจะแบบใส่ rune เจาะร้อย ตรงกลางใส่ assassinate ให้มันแรงขึ้นอันนี้แล้วแต่และในเรื่องของ rune นะ ไม่เล่นกันมานานแล้วสำหรับ Rourke นะครับ ก็กลับมาเล่นกันบ้างดีกว่าครับที่มีคนขอมาค่อนข้างนานเลยครับ บาก สลับมาก็ถ้า skill หนึ่งเขาใช้ไปแล้ว หรือว่า skill สองไม่โดนให้เราใส่นะครับ ถามว่ามันชนะไหมไม่ครับพูดตรงๆครับว่ามันไม่เลยครับ สู้กันแบบ ตรงๆเลยนะ หรือถ้าโดนดักนะครับ ไม่นะครับ มัน true damage ด้วย <laughs> แล้วกด ulti มัน มันยากอะ่ะ และ patch นี้มันออกเคียวด้วยนะเพื่อนก็ประมาณอีก หนึ่งจุดห้า มันลงมาปุ๊บติดคงติดเคียวติดเคียวเสร็จแล้วมันลงมาปุ๊บอีกทีโอ้โห นาน อันนี้เล่าถึงความเก่งศัตรูฝั่งตรงข้ามก่อนนะ การที่เรามาเจอต้องเจออะไรบ้างอะนะมันกลัวที่ไหนมันไม่กลัวหรอก รู้อยู่แล้วตัวมันเก่ง โอเคไม่อยู่แสดงว่าไปเติมเพื่อนแล้วนะครับ อ่ะอยู่นี่ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีกทางนึงเราก็จะกัน buff ฟ้าให้เพื่อนนะครับ แต่ผมน่าจะกันไม่ไหว พูดกันตามตรงเลยนะครับ กันไม่ไหว ปล่อยครับ แม้เพื่อนจะบอกว่าดู buff ฟ้าให้ทีนะครับกูก็จะไม่กัน กันไปกูก็ตาย เออรู้ว่าเก่งใจเย็นๆ รู้ว่าเก่งน้อง เข้ามา แล้วจีก็เข้ามา และเอาอย่างจัดครับจังหวะนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วโอ้โหไปได้ด้วย แต่ละอันติฟ้าฟ้าไปแล้วนะยัดนะครับ สามสอง ขอ โอ้โห ไม่ได้ยิงใกล้ครับเพื่อนผลักออกไปก่อน ไม่เอ๋ย กดได้บัฟฟ้าได้อย่างนี้ เผื่อเพื่อนลืมว่าเราสามารถสไลด์ข้ามคือได้แล้วสำหรับรุกนะ
ของเราถูกโจมตีถอย
โอ้ต้องกลับแล้วล่ะ การแย่งชิงมังกรครับ การแย่งชิงมังกรและโซนไปด้วย damage ก่อน สะบัดหนึ่งทีครับมังกรผู้เล่นที่หก และ เข้าเลยจังหวะนี้มีคนต้อนมาครับ มีคนต้อนมาครับติดขี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ โอ้ มึงก็ผู้เล่นที่หกเกินมังกรมึงตามกูสองทีแล้วนี่ สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัน อ่ะตอนที่มีเคียวม้าติดสตันก็ยังพอฆ่าฆ่าได้นะครับยังพอฆ่าได้ ในไฟใหญ่นะ เพื่อนช่วยเกี่ยวให้ด้วยนะเมื่อกี้ กลับไปรับเลนดีกว่า อย่าให้ม้ามันพยองนะครับมันจะอันตรายสำหรับเรา วันนี้มันออกสายแล้วไม่อยู่แล้วเนาะ มันก็อาจจะอันตรายมากๆนะเพื่อนๆเวอร์เอ้ย carry มันมาเล่นอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> เอาดี มันไม่อยู่ล่างแล้วหรอวะ หมดครับคือผมเข้าไป ฆ่าไม่ได้ด้วย มะนาวจะหมดด้วย เอา ไม่เห็นว่ามวยมามาตอนไหนครับนี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอโทษเลย ไม่งั้นก็เลยก็น่าจะได้แล้วล่ะ มาหลังจากที่บล็อกเกอร์เปียนะเดี๋ยวผมขอลองออกเป็นคอนดูนะเพื่อนๆ เออแม่งเอ้ย โอ้ โอ้คิดว่ามาคนเดียวโอ้กูไม่กลับกูก็โดนเมื่อกี้กูน่าจะวาร์ปกลับ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย โอ้เป็นทางเขาที่สลับขึ้นมาก่อนครับเพราะว่าเลนล่างเขาแตกไปแล้วนะ ก็มาที่เลนกลางครับเพราะว่า มวยต้องขึ้นไปการบนให้ผมเมื่อกี้ผมตายใช่ไหมด้านบนโดนหมิงฟิกเกอร์ใส่นะครับอืมเพื่อนก็ขึ้นไปการบนให้ผมก็มากันกลางปุ๊บแล้วก็ไป ช่วยมวยนะครับไปช่วยมวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วินาเรายังอยู่กลางเลยครับ สไลด์มา สวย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 เพื่อน ใส่เลย และ ผมขอได้ตัวเดียวช่วยหลังกันดีกว่า
Been defeated.
มีน่าจะพยายามคอแล้วนะครับจะพยายามคอแล้วแต่ว่า เกี่ยวไม่ได้ ผมเสียสี่ไปแล้วด้วย เดี๋ยวมันจะเสียเชิงคาเฟนี่นะครับคาเฟนี่แม่งแรง มันไม่ได้อีกว่ะ เอาคีบไปแล้วกันครับตอนนี้ อ่ามันก็จะมีทางเลือก คือทางเลือกก็จะเป็นค้อนเล่นกับออมนิอาร์มอะไรอย่างงี้แล้วแล้วก็อาจจะออกเป็นแบบสองเจาะบวกกับดาบแดงอีกหนึ่งเล่มอะไรอย่างงี้นะครับทำให้รูคเนี่ยมันแรงแบบเทพเจ้าเลยนะแต่ก็ต้องดูนะว่าแรงจะเท่าไหร่กับเกมที่ มันตามไหมหรือว่าเกมนำอะไรอย่างงี้นะขึ้นอยู่กับเกมตามเกมนำด้วยนะครับ นี่ก็เชิงเชิง กลางๆนะดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเสียเปรียบแต่ก็ไม่นะครับผมพูดตรงแต่ก็ไม่นะครับที่เขาตายไป มากกว่าแต่ก็ไม่นะ โอ้ย พี่ไม่อยู่เลนบนล่ะ กูกูสลับแล้วเพื่อน อะไรครับเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วเพื่อนดักกลางสวยๆแล้วดูจาก minimap ครับ ไม่เดินนะเหมือนจะเห็นนะแล้วก็เดินอ้อมไปเลยครับเฮ้ย เห็นสิบหรือเปล่าครับเนี่ย ตัดเลยดีกว่าครับตัดแล้วก็ไปเติม ขออย่างเดียวอย่ายำนะครับ เดี๋ยวมันจะแซบ แม่คิดว่าผมจะไปทางนั้นได้ไหม คิดว่าผมจะทางนั้นสิ และเราออกมาปีกครับลุงเปิด คิวหนึ่ง สไลด์กระแทกหนึ่งทีกระแทกหนึ่งทีกระแทก เอส จี เอ็ม กระแทก เอส จี เอ็ม อย่ากระแทกคาเฟนี่
Slayer ออกมาแล้ว
ขอรายการนะโอเมน
An ally has been defeated.
แล้วเราก็จะข้ามไปดาบแดงเลยนะครับ อืม แล้วก็ถ้าเกมไหนที่มันมีไออีลูเมียพยายาม นะครับ พยายามมีสไลด์มี flicker ก็เอาไว้ก่อนนะ ก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรทำนะ ไม่มีจริงๆนะเพื่อนๆพยายามเอาออฟจง object อ่ะดัน creep กันดีกว่าดันป้อมกันดีกว่า
Destroyed a tower.
เฉยแม่ง ไม่ไกลเกินอ่ะน่าจะกด ulti เปิดไปเลยว่ะ กูเซ็งเลยครับ หนึ่งคิวของฉัน ดาบแดงมาแล้วครับผม หลังจากที่เราได้ดาบแดงก็จะมีทางเลือกนะ อันนี้จะออมนิอาร์มต่อหรือว่าเราจะไปเป็นเคียวอ่ะการตายอีกสักหนึ่งจุดเจ็ดห้าครับ ลองมาดูกันว่ารูกกับเคียวมันจะโหดไหมนะครับ กลางแล้ววะเอาละเราทำเลน เคลียร์แค่สองสองคีพอนะครับโอ้โหโอ้โบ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  ไอ้เชยเอ้ย มันจะหันกลับมาเล่นตูดผมเฉยอ้าวมา ขอแล้วกันโอ้โหเปิดก่อนได้ปูดเอาเลยครับผมติดเคียวหรือไม่ โอเค เฮ้ยเปิดก่อนก็พอได้อยู่ป่ะวะเพื่อนๆถ้ามาเล่นเป็นสาย damage ด้วยนะยิงทีก็โอ้โหคือหลอดกว่านะครับ ผมให้เลยสองนัด อืม นะเออเออ ถ้าได้ดักก่อนก็พอได้ครับ แล้วเขาโลกไงแล้วเขาก็เปิดอันตอนติฟิกเกอร์ฟิกเกอร์หนี แต่มานาหมดไว้ไวหมดไว้ไป แค่หลังจากนั้นหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปหาฟาร์มมาค่อนข้างที่จะหนักเลยแล้วก็ได้เคลียร์ ไม่ไม่เปิด ulti เพื่อแบบเพื่อเราลงร้านแล้วเปิด ulti เพื่อเช็คพุ่มแล้วนะครับสำหรับตัวของอิลูเมียนะ โคตรเซ็งเลยว่ะเพื่อนๆนะตอนนี้
ถูกโจมตี
สองจิตสองใจ จะอ้อมไหม โอ้อ้อมก็เจอลูเมียผมกด ulti ออกก่อนเลยดีกว่าครับมันสิบสี่ถ้าผมพลาดก็เหลี่ยง เฮ้ยดูคาเฟนี่มาเล่นดิ ไอเชี่ย โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนๆ เราจะอ้อมไปแต่ว่าพลาดนะครับไปเจออิลูเมียเห็นตัวก่อน งานเข้าแล้วว่ะ อืม ผ่านให้กับคอมโบหมิงไม่ได้เลยฮะ ผ่านไปแต่วินาทีเดียวคุณอาจจะกลายเป็น รากมะม่วง เอาละหมูเฮาสองคนการบ้าน ใจเย็นแล้วเสียตรงสิบห้าด้วยฮะนี่คือประเด็นเลย สองซ้าย ขวาน่าจะสาม ขวาสองอ้าว อ้าวไม่ตีเหรอครับไม่ตีเหรอครับ สวนนะครับ สองนัดบอกเลยสองปัก สองทีอะครับ หวานหวานน่ะจังหวะนี้ ไอ้ดิโอ้โห สองอ่ะให้ต่ำๆเลยนะ สองนัดครับ สองนัด skill หนึ่งทีกับตีธรรมดาทีหนึ่งให้เต็มที่เลยสองนัด อันนี้ผมได้ออมมิอาร์มาแล้วเดี๋ยวเรามา test กันอีกทีนะครับตอนนี้ของตันแล้ว อันนี้เราใช้ skill ก็จะแดงขึ้นแล้วนะครับมาบับ มาไม่ไม่เท่าไหร่นะต้องลองตัวบางนะครับ โอ้โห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  เกือบตาย
Enemy has been defeated. Double kill.
แล้วเพื่อนไปเก็บให้สวยนะ ล่วงไปอยู่ดีครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วเก็บไปด้วยทางของเอลสูหรือเปล่า
An ally has been defeated.
ต้องมาดูป้ายขึ้นครับโอ้โหเป็นมวยที่ได้ไปครับแต่ว่าต่อเติม damage จากเอลสูถือว่าสวยครับเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่โดน จบเลยจบเลยจบเลยแล้วเพื่อนยังไม่โดนนะในจังหวะนี้แล้ว
An ally has been defeated.
และจบ ไม่ได้ฮะ
An ally has been defeated.
คาเฟดี้ มันซิกแซกว่ะ bro
I just want to take it easy.
มาหรือเปล่า มันแปลกๆปะวะจริงๆมันหลายทีแล้วไอ้คาเฟ่นี่ มันจะสไลด์ที่มายิงผมเลยนะ อันนี้แม่งแปลกจริง อันนี้เราเราก็สงสัยได้นะครับเราก็สงสัยได้ แต่ถ้าแบบโดนแบนอันนี้เราก็ไม่เกี่ยวนะครับ เราก็เกี่ยวแหละ ผมมีครั้งหนึ่งที่ผมเคยส่งไปแล้วมันอันนั้นคือมันโจ่งแจ้งเว้ยผมเล่นเคแล้วมันเล่นยีน่านะครับ ผมก็ส่งแบนแม่งเลยแม่งโดนจริงนะครับ <laughs> มันโจ่งแจ้งไปกูเล่นเคแล้วแม่งหาผมแบบสี่ห้าตัว กูเดินอยู่ดีแม่งซัดกูกลางอากาศแต่กูหายตัวอยู่ อ่ะโอเคเพื่อนคอยรอคนนะครับ อันนั้นใน stream ด้วยนะเพื่อนๆใน stream ด้วยอันนั้นเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่ <laughs> แต่ว่านานแล้วนะผมแค้นจัด วันนี้กูยังแค้นอยู่ไม่จงแจ้งเกิน
I need reinforcements.
อืมซ้ายน่าจะเต็มระบบอยู่นะครับ พรุ่งนี้ไม้มี ค่อยๆเลาะไปดีกว่า โอเคทำเลยนะ ขอบคุณดูจอนธนพัฒน์นะครับ
My orders are absolute.
ที่กด Subscribe ทำเลยนะจ๊ะทำเลยนะจ๊ะ เพื่อนขอทำเลยไม่ปวดนะครับพี่พี่ชาย อืม
An
กูก็ไม่น่าทำเลยหรอก
been defeated.
โอเคงั้น มันต้องใส่กันสุดแล้ววะน้อง ใส่กันสุดแล้ววะน้องโอเคสามทาง อ๋ออ๋ออ๋อได้ทางเดียวเนี่ย สวดแม่งเลย เราน่าจะสวดตอนตอนที่เคียวมันเด้งตั้งแต่ทีแรกนะผมว่าได้อยู่เว้ยไม่คิดไม่ทันโอเคเราได้สามทางอยู่ดีนะครับ แล้วเหมือนจะมีข้างล่างจะมีประเด็นนะครับเราเลื่อนจอไปดูก่อนในจังหวะนี้แล้วเลือดฉลามมันจะเยอะกว่าครับเราโอ้โหไม่ทันเลยครับ โดนฉลามสวบมาเนี่ยจังหวะนี้ แล้วเงินกูเยอะอย่างจัดอะไม่ได้สับของ <laughs> คือมันล่าเลนล่างแล้วแม่งขึ้นมายิงกูเลนบนเลยแม่งวางกันสองตัว สิบเจ็ดโอ้โหนานมากครับสิบเจ็ดวิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ต้องดูเพื่อนนะว่าจะกันได้หรือไม่ถ้ากันได้ มีโอกาสได้สวนอยู่นะ
ให้ที รวมตัว
ไม่ต้องเช็คสุดก็ได้เพื่อนเราสามทางแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้ คนละน้อยอ่ะ โดนหมาไล่ครับโอ้โหสูโดนหมาไล่ครับตอนนี้โดนหมาเกี่ยว
Ally has been defeated.
แล้วไม่ตีคงตีคอแล้วจะเอาคนนะครับเพื่อจบบ้าน เชื่อหมาสึกหลวงแครี่ได้อีก
ในของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
งานหยาบแล้วเพื่อนเปลี่ยนเคียวเลยแล้วกัน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
คิดนิดเดียว
Shut down.
โอ้โหกดไข่โอไม่ติด
Enemy double kill.
เฉย
Kill.
แม่งเป็นประเด็นตั้งแต่แบบเลนล่างบอกทำลงทำเลน ลาวพ่อมึงอ่ะเฮีย แม่งเฮ้ย แขนว่ะ ทำเลน <laughs> มันมันแล้วแต่แล้วแล้วแต่จริงๆนะเพื่อนๆคือ อ่ะถ้าทำเลนเขาบวกแพ้เราได้ป้อมมันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าพอ ข้างล่างมันมันเสียไวเกินอ่ะแล้วมันขึ้นมาฆ่าผมได้อีกคือแม่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเราได้สามทางไปแล้วแค่ มันสวนเราเร็วเร็วเกินไปครับมันสวนเราเลยเกินไป กูแค้นแม่งว่ะถ้ามันมีไฟผมในจังหวะสุดท้ายกูจะล้วงคาเฟนี่ไอ้เชี่ย